ตอนนี้วัยรุ่นปิดถนน
บรรยากาศบรรยากาศ
งัวนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศงัวกัน ตอนนี้กำลังที่ไปรวบรวมกันอยู่กับอ่าพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่ตรงนู้นนะครับ อืมโอ้สบายดีแม่ <laughs> โอ้
เออได้ยังกินแรงเนาะ จ้า
<laughs> โอ้
บรรยากาศตอนเย็นๆของบ้านนาเกียว ใส่
เออบ้านนาเกียวนะผมพูดผิดนะผมพูดเป็นบ้านนาเพียง เออ
ควายก็เริ่มทยอยกันจาก คอกบ้าน
บรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังรินลงมา
สวย
โอ้
ข้างทาง บ้านแต่ละหลังเหมือนกัน
นี่งัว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 
นี่งัว
งัวเยอะมากเลย
เริ่มเริ่มสะสมเริ่มรวมกลุ่มกันเนาะงัวเนาะ
อืมมีเป็นจุ้ม
เออเป็นจุดเป็นจุด
อ่า
ซึ่งมันก็มีหลายเจ้าหลายคนนะครับงัว
อืม
มีหลายแก๊ง
ไม่ใช่ว่ามี
อืม
ไม่ใช่เจ้าของคนเดียวเนาะ
คือบ้านละตัวสองตัวแต่มารวมกัน
มารวมกัน
ฮะ
เป็นจุดรวม
ว่า
จุดรวม
อืมเนาะโอ้บรรยากาศน่า
น่าอยู่ไหม
เออน่าอยู่อยู่
เงียบสงบดีเนาะ
เนาะ
เงียบสงบมากเลย
อืม
สบายดี
ผม ผมชอบอย่างหนึ่งนะของของแถวนี้ คือ รั้วแต่ละบ้านจะมีรั้วแล้วแบบรั้วที่แบบสวยอ่ะคลาสสิกอ่ะ
รั้วแบบเอาไม้มาปักเฉยๆเออไม่
อ่าแบบสวยนะคลาสสิกดีนะ
ไม่มีพวกแบบ
เห็นแล้วก็เออเท่ดี
ไม่มีพวกอะไรนะ
นี่ครับ
เป็นลวดหนามนะ
เออไม่มีหนามประจักษ์หนามประจับ
<laughs> ภาษาไทยจะคล้องอย่าง
ลวดหนามหนามประจับ
<laughs> น่าจะลวดหนาม อืม อืมบางบ้านก็เนี่ยปลูกผัก
บ้านนาเกียว
พืชผัก
มาใส่
สวนครัวนะฮะ
ขอดูดูรั้วหน้า
อืม ไหนผมขอแทรกซึมเข้า โอ
สบาย้ดีสบายดีรอรอ
สบายดี ฮะ
รอรอ
ระออนนี่สวยมากปะ
แปลว่าสบายดี
เอารอไปว่าสบายดี
แมน ซาบรู
เป็นภาษา อ๋อไม่ใช่เขมรเนาะ
ใช่
ภาษา
ตาโรฮัม
โอ้
<laughs> เด็กน้อยก็
นี่นี่ เข้าใจแต่ห้าม
เป็นยังห้ำน้อยระวังสินะ
<laughs> อ๋อ เออเออ
บ่หน่อยเด้อ
เออบ่ได้เด้อ
บ่น้อยเด้อค่อยบ่มี
ระวัง
<laughs> มันเลยบ่น้อย
ทำโอ้
อันนี้
โหระวังระวังระวังหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย
อืมต้นไผ่นะฮะ
โอ้ยได้ใจเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ตอนขี่รถเข้ามานะโอ้โคตรดีเลย
ดู
นะฟิลดีเนาะ
ว่า
เออเราอยู่สองคน
สวย
ผมอยากขี่มอเตอร์ไซค์มากเลยทางแบบนี้
สวยอ่ะ เนาะ
อืม
ปุ๊บระวังหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ
ฝั่งโน้นพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วครับ อืม ทำอะไร
จุบ
มีการจุ๊บด้วย
<laughs> จอมันดับ <laughs> จุบ
คือชีวิตเขาลำบากมากอยู่แล้ว แล้วธรรมชาติยังทำให้เขาลำบากอยู่เนาะ
เนาะ
อ๋อ
หมายถึงว่าน้ำท่วม
อืมอืม
โอ้
แบบหมูก็ตายอะไรก็ตาย
อืม
ใช่
หนีน้ำไม่ทัน
เขาเรียกว่าทุกข์ซ้ำกรรมซัด
ใช่ใช่น่าเห็นใจเขาจริงแล้วแบบ
ใช่
บางคนไม่มีรองเท้าใส่
อืมต้องเอาเชือกฟางมามัด <laughs> บางคน
เออใช่
รองเท้า
คือเราเราเห็นแต่ในหนังไง
อืม อืมอืม
ไม่
เออเออแบบ
ไม่นึกว่าจะเห็นของจริงบ่
ใช่ใช่เพราะหนูมาปีที่แล้วอ่ะหนูไม่ได้เดินสำรวจอะไร
อ๋อ
อ่ะ
ขนาดนั้น
ปีที่แล้วเข้าเข้ามานี่บ่
ใช่
โอ
ปีที่แล้วมาวันที่สิบสี่มิถุนาวันนี้วันที่หกมิถุนา
้ โอ้
จริงเหรอ
ใกล้เคียงกัน
มันบังเอิญไหม
โอ้จริงเหรอ
อืม
ใช่ หนูก็เลยแบบตอนขี่รถเข้ามาคือจำทางเนี่ยสะพาน
อืม
ถ้า
เซบั้งไฟได้
โอ้สบายดีแม่
สบายดี
ดี
<laughs>
ได้ยังโน่
มาติรับจ้าง
โอ้
รับจ้าง
รับจ้างหยังนี่เพศหยังนี่
จากตะบัดตะบาย
จ้างเสียหญ้า
โอ้เสียไปหาเสียหญ้า
สบายดีรอรอ
สบายดี
ไงหนึ่งหกสิบ
โอ้หกสิบ
หกสิบ
ขอบทุกมันเพราะมันเบิร์นบักเล็กกัน
ประมาณแปดสิบบ่
หกสิบ
เออเออไม่ห้าสิบกะห้าสิบกะร้อยแล้ว
รับจ้างหาหญ้าเนาะ
อืม
ร้อยสิบประมาณร้อยสิบ
อืม ร้อยกว่าบาท
อืม
ร้อยร้อยสิบร้อยเก้าบาท
เอ อจะทุจะจะ
มันยื่นมันยื่น
<laughs>
ท่านก็มาแต่รับ้จ้างเออโอเค
โอ <laughs> โอ้สุดยอดยังมีภาษาอังกฤษให้เราได้ฟังกัน
โอเค อ่ะยายบอกว่าสุดยอด ก็รับจ้างวันละหกสิบพันถ้าเป็นเงินไทยก็
ไปรับจ้าง หกสิบพันก็ประมาณร้อยสิบบาท
อืมวันละร้อยร้อยกว่าบาทเอง
หาข้าวคุณไหม
อ๋อนี่เหรอเออนั่น
อ๋อคุณ
เออก็เนี่ย
ไงนั่นไงนั่นไง
คุณคุณ
มา
นั่นน่ะ
มาแบบทำไมแบบมาเดือนเดียวกัน
โอ้ ภาพภาพนี้ผม
เห็นในเฟซพี่เยอะแล้วใช่ไหม
เห็นประจำ
ใช่คือพี่ประทับใจไงแล้วแบบ
<laughs> เออ
ได้มาอีกบ่
ใช่แล้วแบบขี่รถเข้ามาปุ๊บพี่แบบโหเอาจริงนะแบบอยากเอาจริงแบบไม่ได้พูดเบอร์นะคืออยากร้องไห้ตรงที่แบบว่ามาตรงนี้อีกแล้วเหรอแล้วยิ่งมาเห็น
อืม
อ๋อ
สภาพ
อืม
ของน้องเขา
ตอนนั้นไม่ได้ลึกขนาดนี้ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่ามาบ้านคนรู้จัก
ไหม
อ๋อ
คนที่อยู่หลังบ้านน้องน้องที่เราไปช่วยวันนี้แหละ
อืม
อ๋อรู้รู้รู้จักกันกับ
อ่ะ
บ้านหลังนั้น
ใช่ใช่
โอ้
โอ้เออโอ้โห
ต้องรอมอไซค์มาก่อนนะไอซีรอรถจักรมาก่อนเด้ออย่าพาไป
เหลี่ยม
รถรถรถจักรรถเครื่องให้
ตอนนี้
รถเออ
เขาเอื้อนเนาะ
รถจักร
รถ
รถเครื่อง
จักรหนุ่ม เอ็มเอสเอ็กซ์
ต้องเปลี่ยนกันต้องเปลี่ยนกันไปนะ
สบายดี
เออ
เออ
เบิ่งนี่ได้ผู้สาวแซวแม่นได้ลงคลอง
ดูดูน้ำ นู่นนู่นนู่นเขาทำอะไรนู่นนู่นนู่นตรงท่าน้ำนู่น
ล้างรถเหรอ
<laughs> อุ้ยน่าเล่นนะ
นู่น
ถ้ามาช่วงไม่ใช่หน้าฝนแล้วน้ำจะเป็นสีเขียวมากเลยนะ
นี่บ่
อ๋อ
ใช่มันจะเป็นแม่น้ำสองสี
มันจะเหมือนทางน้ำโขงอะไรเนาะ
โอ้ สวย
แน่
ถ้าฝนบตกกะน้ำเขียวสวยงาม
มันมาจากอ่าลำน้ำเชียบั้งไฟ
รอดักปลานู่นนะนู่น
นะตรงนู้นมีคนตรงพีก็มีคนเนี่ยเนี่ยตามริมเนี่ยเนี่ย
ไหนแสดงว่าดักปลาเนาะ
อืม
นี่โอ้น่ะ เออแน่นอน เขาก็หากินของเขาเนาะโอ้โหน้ำเชี่ยวขนาดได้นี่
อืม โอ้ยมันนี่ไงน้ำเซบั้งไฟมันแยกออกเนี่ย
อ๋อน้ำที่มันบรรจบกันเนาะทางโน้นเนาะ
อืม
โอ้นู่นเขา
บ้าน
อันนี้น้ำนะ
ยกยอเนาะอยากไปดูเนาะ
ใช่ เขาเลยเรียกว่าอ่าแม่น้ำสองสี
อันนี้ เออสองสีจริงๆด้วยนะดำมันเป็นน้ำดำ
นี่ว่ะ อ๋ออ๋อทางโน้นแดงทางนี้ทางนี้เขียวๆเนี่ยเนาะ
ดำเออ อันนี้มันน้ำน้ำเทินเนาะตรงนี้
โอ้ อืมอืม
น้ำเทินไหลประจบเข้าแม่น้ำเซ
อืมอืมสวยบรรยากาศตรงนี้
เหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้เหมือนอยู่ในเกาะอ่ะ
เนาะ
อืมหมู่บ้าน
เออเออจริงจริงจริง
นะ
ต้องข้ามแม่น้ำเข้าไป
อืม
แล้วนี่ต้นอย่างนี้คือเป็นพุ่มสวยมากเลยล่ะนี่
ต้นอันไหนเด้
บ้านเราเป็นต้นสำสา
ต้นสำสาน่ะ
อ๋อต้นสำสาเนาะเออเออเออ
เออลายเนาะ
แต่
เออ
แต่ใบมันคือเหี่ยงๆเนาะ
มันเยอะจังนี่
แต่ถ้ามันใหญ่มากเนี่ยมันสุดยอดเลยนะ
มันเยอะจัง
ล้มลื่นเลย
งามพี่น้อง
อืม
บรรยากาศงามจริงๆอันนี้กองหินเอาไว้ทำเซบ่
<laughs> แมน
เอ้ยทำเขื่อน
ทำเขื่อน
เอาไปกันเขื่อน
โน่นภูเขาข้างหน้าโน่นนะเนาะโอ้ยลมเย็นพี่น้อง โอ้ย
ไปเรียนซ้ายตลอด <laughs> ซ้ายตลอด
ได้
เอานะ
ได้ห้องเอาประจำโอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงคนไหมหรือว่าเสียงลมนะครับ ให้ผมแนะ
ได้ทุกคนนั่นละ
เอาบ่
ได้ไหมพี่น้อง
<laughs> ตัดเสียง
เสียงเอา
มันก็ใส่เสื้อกีฬาหมดแล้วเนาะ
เออใช่ สายสปอร์ตสายสปอร์ต
สปอร์ต
ใส่เสื้อกีฬาหมดแล้วเนี่ย
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรเข้าไปในหมู่บ้านจากถนนใหญ่เนาะ
ประมาณ จากถนนใหญ่ป่ะน่าจะประมาณนั้นแหละประมาณสองกิโล
แต่ว่าขับขับช้า
ครับ
รถไฟวิ่ง
เออ
โอ้ทางกับ
บ้านเขาก็ยังถึงอ่ะ
เออ ไปไฟฟ้า
อันนั้นพื้นที่โล่งๆนี้ ทางเข้าหมู่บ้านเนาะ ถ้ากลางคืนเนี่ยผมจะไม่กลับบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
ผมจะขอนอน <laughs> นอนแถวๆเออวัดหรือศาลาก่อน
อ๋อนึกว่านอนแถวข้างทางแบบนี้บ่บ่แม่นบ่
<laughs> เมื่อประมาณนั้นแหละข้างทางนำ
ไปดิ
<laughs>
โอ้นี่แม่มีผู้สาวมานำ
อืม
ทำให้โลกมันสดชื่นขึ้นเนาะ
เออ
ผู้ผู้ชายเขาก็ยิ้มให้เราไงปกติเขาไม่ค่อยยิ้มนะ <laughs> ปกติทักทายอีหยังว่าพวกนี้อย่าว่านะ
<laughs> อืม
เออมันก็ดีหน่อยนะ
โอ
บ้าน้นี้กับใครเนี่ยจังหน่อยเนาะ
อืม บ้านเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้ก็เฮือนงามอยู่นะ
โอ้บ้านหลังนี้ดีเนาะ
เออ
สวยดี
ทรงมันแบบ
คลาสสิกดี ทรงงามเลยพี่น้อง
มันแจ๋วดี
ดูแบบแข็งแรง
เออ
เออเนาะดูแน่นหนาดี
น่าติดตามน่า
เบื้องเล้าเล้ายังดูแน่นหนา
โอ้โหแล้วลานนี่มีงามขนาด
อันนี้บ้านโอ้มันแต่บ้านบ้านแบบ
มีสนามหญ้าด้วยสนามหน้าบ้านเนี่ย
สะอาดเนาะสะอาดตา
อืม
แต่ดีคือดีนะ
เออ
อืม แจ่มนะแจ่มแล้วนี่
นี่
โอ้
อันนี้หม่องหม่องน้ำกินน้ำใช้น้ำกินเนาะ
อือฮึ
สบายดีอีหล่ะจ้า
สบายดีพ่อใหญ่ถือว่า <laughs> เออ
อือ โอ
ดูวิถีความเป็นชนบทงามงามพี่น้อง
้ อืม
เหมือนแบบคนละโลกเลยเนาะ
อืมอันนี้ร้านขายของสบายดีดู
อ๋อสบายดีอ้าย
สบายดี
นั่นเริ่มยิ้มเลยเห็นบ่ <laughs> จากเราหน้าบึ้งๆเห็นน้องแก้วตาสบายดียิ้มเลยเราก็ได้
เบิ่งขายของ เหมือนเรามาต่างประเทศเลยนะตอนนี้
<chuckles> เออ สวยงาม
เราส่งบ้าน
แก้วตาเคยกินแบ่หรอบ่
บ่เคยพี่
บ่กินกินอยู่บ่หรือบ่กิน
กินบ่กินเออหนูไม่กินเนื้อ
โอ
อ๋อเราไม่กินเนื้อ
กิน้แต่ไข่
โอ้กินแต่ไข่
ทั้งชีวิตกินแต่ไข่
แต่บ่ต้องยากดอกเรื่องได้อยู่ได้กินขนาดสบาย
อืมเนื้อปลายังไม่ได้กินได้อยู่วะ
ปลากับบ่กิน
ไม่
เราจัดการเองได้อะไรประมาณนี้เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนกับเขาก็ต้องยาก
อ๋อ
อ่าก็ดูแลตัวเองได้
อืม
ใช่ก็
เนื้อโอ้
ก็เลยเอาอาหารมาเองด้วย
อืมพวกเนื้ออย่างผมก็บ่กินกันกินแต่แจ่ว
อ๋อ
กินกินแต่หมูหมูบะติดมันกับ
อ๋อโอ้
กับเนื้อไก่
อ๋อ
ประมาณ
อันตำหุ่งได้กินบ่ตำบักหุ่งนี่
กินไข่เยอะๆนะ
กินสีกปลาแดกเป็นตอนๆนะ
กินอยู่ โอ้
ไม่น่าเลย
ยังดีที่กินตำบักหุ่ง
ของแซ่บของแซ่บ
นี่ดูรั้ววันนี้สวยมากเลยเนี่ยชอบรั้วนี่แหละ
โอ้ เนาะ เออคือแบบต้องหาไม้มาหลายๆอ่ะ
เออเขาขยันขนาดไหนทำรั้วแบบนั้นได้นะ
อืม
มันก็พ่อขยันจะได้ไหมเขาหลาย
เนาะไม้เยอะเนาะเออจริง
อืม
ไหมเขาหลาย
แล้วก็ก็เจ้าก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดพร้อมล่ะอยู่เรือนซื่อๆก็เฮ็ดรั้วเรื่องนี้นี่ไม้แบบ
ก็ได้กินแกงเห็ดเพาะอยู่เมื่อกี้นี่
กินเห็ดเพาะอยู่บ่เจ้า
ๆโอ้
กินของแซ่บเลย
โอ้กินอยู่เนาะจ้ะ
นี่ดูบรรยากาศการโซเลของพวกเราระหว่างเดินทางนะทุกท่าน
คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะคือโซ
ไม่มีอะไรให้ดูวิว
โซเลไปนำทาง
ดูวิวแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้ถนนมันก็เป็นโนเป็นมอ
เป็นโนน
เป็นมอ
เป็นโน เป็นโนน
<laughs>
ลงมอได้เนี่ยโอ้
เป็นโม
โอ้
โอ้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 ว้าว
อืมแบบนี้ไม่กล้าไม่กล้าสบายดีเลย
เออ <chuckles> สบายดีครับ
อันนี้ปลูกมันมันบอก
อืม
แมนมันมัน
มันมัน
มันสำปะหลัง
ปลูกมัน เดี๋ยวนี้ทางนี้คือเขาเฮ็ดมันเนาะส่งให้ไทย
อ๋อ
อืม
ดู
โอ้บ้านหลังนี้ตั้งแต่เข้ามาอันนี้สวยกว่าเพื่อน
ยาวๆโอ้นี่น่าจะแบบ
น่าจะทำเพิ่งทำเพิ่งเสร็จด้วยเลยเนี่ย
อืม
เดิน
เออโอ้สวยสวย
อาจจะแบบโอ้โหไม่ธรรมดานะบ้าน
มีทีวี
เพื่อนบ้านใหม่มีแต่ลัง
อืม
สบายดีสาว
<laughs> มีเสียงแมงร้องด้วยนะครับผมอีทเนี่ย
เสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนาะ
เออธรรมชาติ
งิ้งงุ้งงิ้ง
ไปฮอตข้างนอกแล้วบ่
ก็จะถึงถนนนะ เราจะไปจบคลิปตรงถนนใหญ่
ผมผมมาสิบสามอืมสิบสามนาทีแล้ว
เออสิบสาม
เท่ากันนะ
ยังบอดอยู่
สาม
ปลูกมันในรั้วบ้าน
ลมแต่งกิ่งนะ ออก
โอ้บ้านหลังนี้ ไม้สดๆเลยยังสดๆอยู่เก็บ
วิวดีนะทางนี้นะงามทางเข้าเนี่ย
โอ้สามล้อยกล้อ
สามล้อ เปิดประตูตัวนะ
เออเปิดประทุน
มาได้ครับ
เข้ามาเห็นวีโก้คอยาวยัง
อย่าง
ยังบะ
อีโก้คอยาวคืออะไร
รถไถ <laughs> รถไถเดินตาม <laughs> วีโก้คอยาว
ว่าโชเฟอร์จะเริ่มขับเร็วแล้วนะ
อุ้ยโอ้หมาดีนเบิร์ด
หมาตกใจก่อนก็ตกใจหมา
ไฟแรงสูงอยู่เทิงบ่
อันตรายเออ
ขนาดจังได นี่ก็น่าขับรถเข้าไปดูนะนี่ซอยข้างๆรั้วเนี่ย
เอาไปดีวะ
<laughs> น่าจะคลาสสิก
ไฟฟ้าช็อต คลาสสิกเกินไปแล้วเหรอ
นี่บ้านอันนี้ผมก็ชอบบ้านแบบนี้นี่ ยอดเลย
อ่าถึงแล้ว
นี่ครับประตูหมู่เข้าหมู่บ้านนะ
อ่า
หมู่บ้านเซเอ้ยไอ้ยังมะ
เอียงวะ
นา
บ้านนาเกียว
นาเกียว
นาเกียวเนาะ
นี่ฮะดูป้ายครับ
อ่ะ อืม
มาถึงแล้ว
บ้านแล้ว
นี่ฮะบ้านมาหอดถนนใหญ่แล้วนะฮะ
บ้าน ออกจากหมู่บ้านแล้ว ดูน่าสิวัยรุ่น
ชิดขวาเด้อชิดขวา
<laughs>
<laughs> ชิดขวา ตั้งสติ
สติก่อน
อืม
ตั้ง
สตาร์ทว่า
อ่า
สติก่อน
โอ้ อ่าออกมาถนนหลักแล้วนะครับ ถนนหลัก
ถนนใหญ่แล้วทุกท่านก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ ไม่หน่อย
โอเคครับผมก็ ขอฝาก เช่นกันนะครับผม อยากจะนั่งก่อนนะ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ